สวัสดีครับ รอกันสักแป๊บๆนะครับ รอกันสักแป๊บๆ เดี๋ยวอีกสัก3นาทีเราจะเริ่มกันนะครับ ได้ยินเสียงกันนะครับ กลัวทุกครั้งนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเหมือน กลัวมันจะมีความผิดพลาดทางเรื่องของเสียงนะครับ การพูดคนเดียวนานๆนี่มันเป็นอะไรที่ บั่นทอนกำลังนะครับ เหนื่อย สวัสดีครับ น้องนันทิพัฒน์นี่เป็นแฟนคลับที่ดีนะครับ ก็ เจอกันตลอดนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ใครที่เจอกันเรื่อยๆ หรือว่านานๆเจอกันทีนะครับ ก็ มาเจอกันปุ๊บก็ พูดคุยนะครับ ให้เห็นหน้าเห็นตากันได้นะครับ ใครมีคำถามอยากจะ ถามก็เตรียมมาไว้นะครับ อีก2นาทีนะครับ อีก2นาทีจะเริ่มกัน ใครมีคำถามอะไรก็เตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จนะครับ ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะแจกคอร์ส Startup CTO ฟรีวันหนึ่งด้วยนะครับ ก็รออยู่ดูให้จนจบนะครับ เดี๋ยวจะแจกลิงก์ วันนี้เราคุยกันไม่นานครับ ประมาณ 10-20 นาทีนะครับ 20 นาที สั้นๆ ตอนจบนะครับ เราจะแจกคอร์สด้วย เดี๋ยวจะมีสอนนะครับ ไอหลักสูตร Startup CTO ที่สอนเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ก็เอามาปัดฝุ่น แล้วเดี๋ยวทำให้มัน ใหม่ต่อ ช่วงยุคสมัยนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้คนเยอะแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็ต้อนรับสู่รายการนะครับ The Self Made สาระดีๆนะครับ ในมุมมองที่แตกต่างนะครับ กับเรื่องที่ไม่ซ้ำทุกวันนะครับ เรื่องใหม่ๆทุกวัน วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Startup CTO นะครับ หลักๆมันคืออะไรไม่รู้เนอะมันแบบ abstract มากนะครับ Startup CTO ก็ ถ้าเกิดคนเราคิดนะครับ ว่ามันมีไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่องค์กรไหนนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ปลายทางของเรา ถ้าเกิดเรามาสายธุรกิจนะครับ ปลายทางของเราเราก็คงอยากจะเป็นระดับของ CEO ใช่ไหมครับ เจ้าของกิจการ แต่ถ้าเกิดเรามาสายที่เป็น Programmer นะครับ หรือว่าสายที่เป็น Technical นะครับ ท้ายสุดมันก็คงต้องเป็นอะไรที่ใหญ่สุดในบริษัทเช่นกันใช่ไหมครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า CTO นะครับ Chief Technology Officer นะครับ หรือว่าคนที่ใหญ่สุดในบริษัท แต่แล้วแต่บางบริษัทนะครับ บางบริษัทเขาก็อาจจะเรียกเป็น VP of Engineering นะครับ ก็แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นเขาจะตั้งชื่อว่าอะไร แต่ เอาง่ายๆคือมันก็คือใหญ่สุด ในสายงานที่เป็น programming นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรครับไอ สิ่งเหล่านี้นะครับ แรกสุดนะครับ เราต้องลองมาดูเรื่องของ เราย้อนกลับไปก่อนนะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เห็นเหมือนแบบ วงการพวกน้องๆ Programmer บ้านเรานะครับ หลักๆคือ เป้าหมายในชีวิตมันไม่ได้ไปถึงระดับ CEO เอ้ย CTO ไง สมมุติเราเป็น Programmer ใช่ไหมครับ เราก็จะตั้งเป้าแค่สั้นๆ สมมุติอยากจะแบบเงินเดือนสัก100,000ตอนอายุ 50 ปีนะครับ หรือว่าอาจจะแบบ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับไต่เต้าไปเรื่อยๆตามองค์กร มันก็เป็นทางทางหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นทางที่เป็นไปได้นะครับ ในการทำ แต่ ผมอยากให้มันมีเหมือนแบบ จุดจุดหนึ่งอะ ที่มัน ยกระดับให้เราอยากจะก้าวหน้าเร็วๆ คืออะไรครับ เช่นเราตั้งฝันไว้เลยนะครับ ว่าอีก 5 ปีอะเราจะเป็นใหญ่ที่สุดในบริษัท หรืออีก 3 ปี หรืออีก 7 ปีก็ได้ มันมีทางไหนไหมที่เราจะตั้งความฝันไว้เลยว่าอีก 5 ปี 7 ปีเราจะใหญ่ที่สุดในสายงานนี้ แล้วเพื่อที่จะก้าวจากจุดศูนย์ในปัจจุบันนี้ไปอยู่ในอีก 7 ปีของเราอะเรามีความสามารถไหนที่ขาดไปบ้าง และความสามารถไหนที่มันจำเป็นที่จะต้อง ใช้นะครับ เพื่อที่จะเป็น CTO หรือว่าเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับ ก็ รวบรวม ผมรวบรวมเป็น 4 แกนด้วยกันนะครับ 4 แกนด้วยกัน แกนแรกนะครับ เรียกว่าแกน Technical นะครับ อันนี้ชัดเจนเนอะ ก็เรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ ต้องรู้ จนลึก แล้วก็รู้จนสุด เช่นสมมุติเราอยากจะทำเว็บหรือทำแอปนะครับ ทั้ง loop เนี้ย ทั้ง loop ของการทำเว็บหรือแอปอะเราต้องทำได้คนเดียว เอาใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเป็น CTO ที่ดีนะครับ ทั้ง loop ของการทำเว็บหรือว่าทำแอปเนี่ย เราต้อง สมมุติวันนี้ คนหายตายไปหมดนะครับเกิดทุกคนไปติดโควิดหมด ปัจจุบันตอนนี้ เราต้องทำได้ทั้งหมด นี่แหละ คือลึกที่สุดในสายเทคนิค คือ ตั้งแต่เขียนโค้ด เขียน HTML เขียน CSS สมมติเป็นเว็บนะครับทำได้ตั้งแต่ front ยัน back ทำได้ตั้งแต่เอาไป deploy บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ รู้เทคนิคใหม่ๆเรื่อยๆ อยากจะเขียน mobile app ก็ทำได้ Technical แกนนี้เป็นแกนที่ทุกคนเห็นภาพชัดเจนเนาะ ก็ ฉะนั้นตัวนี้ไม่ขอพูดมากนะครับ มันชัดเจนอยู่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำได้ แต่ว่าไอหลักสูตรเราจะไลฟ์กันแค่เท่าไหร่นะ30 นาที 20 นาที 30 นาทีนะครับ มันคงไม่ได้มาสอนเยอะหรอก ก็ เดี๋ยวใครที่เพิ่งมานะครับ เดี๋ยวตอนจบไลฟ์นะครับ จะแจกคอร์สฟรี 1 วันนะครับ หลักสูตร Startup CTO แจกแค่วันนี้กับพรุ่งนี้แหละ รีบๆไปลงทะเบียนกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรับราคาแพงขึ้นมากครับ น่าจะเหลือประมาณ 150 บาทนะครับ ราคาที่ปรับแล้ว ก็เป็นไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครลงทะเบียนไม่ทันก็ไปตามซื้อได้นะครับ ก็ อ่ะทีนี้ ขั้นตอนที่1นะครับ Technical ไอ้ตัวเนี้ย บางคนมันจะตกหลุมพรางของการติดกับอยู่ใน Technical คือ การที่เราจะเป็น CTO ที่ดีได้นะครับ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวไง ไม่ใช่ว่าเรานั่งจ้องหน้าคอมอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเราสนใจแต่งานของเราอย่างเดียว แล้วมันจะทำให้เรา เจริญเติบโตหรือว่าทำให้เราเป็นผู้นำของบริษัทในด้านของเทคโนโลยีได้ เรามาดู 3 แกนที่เหลือนะครับว่าแกนไหนนะครับที่มันจำเป็นนะครับ แกนต่อมานะครับ เรียกว่าแกนของ Product Thinking Abstract ครับ Abstract Product Thinking คือ คิดในแง่มุมของผลิตภัณฑ์นะครับทำยังไงได้ก็ได้ให้มันดี ทำยังไงก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์นั้นมันดีนะครับทำยังไงก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์นั้นมันครบลูป เมื่อผมพูดถึงใครที่ฟังไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อผมพูดถึงคำว่าผลิตภัณฑ์ปุ๊บ สิ่งแรกๆที่มันจะตามมาคือ4 loop แล้วก็1 concept ที่ครอบรวม4 loop แล้วก็1 concept ที่ครอบรวม loop แรกเรียกว่า Agile เอ้ยพูดผิด loop แรกเรียกว่า Design Thinking loop ที่2เรียกว่า Agile นะครับ loop ที่3เรียกว่า Lean Startup นะครับ loop ที่4เรียกว่า Growth Hacking 4 loop นะครับ กับ1 concept concept นั้นเรียกว่า UX UI นะครับProduct Thinking ไม่มีอะไรนะครับ เข้าใจใน4มุมนี้ เข้าใจ4คำนี้ให้ชัดเจน แล้วก็ ทำให้ได้ ใช้ความสามารถตัวเองหรือว่าจะศึกษาหรือยังไงก็ได้ทำไอ้4 loop เนี้ยให้มันเป็นนะครับ รวมถึงเรื่องของ UX UI ต้องเข้าใจอย่างชัดเจน โอเคนะ จะเห็นได้ว่าแค่เทคนิคอย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ Product Thinking คือ 4 loop กับ 1 ความสามารถนะครับ UX UI ก็ สวัสดีครับ ก็เสื้อวันนี้เท่นะครับ เป็นเสื้อไอเฮียนะครับ เป็นพี่น้องกับอีเกียนะครับ ก็ เสื้อน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ มีน้องที่เพจฝึกทำโจทย์ LeetCode ไปด้วยกัน เพจนี้พี่ชอบมากนะ พี่ก็แอบดูอยู่ ก็เป็นความตั้งใจที่ดี LeetCode คือเป็นแนวๆแบบโจทย์ในการสอนอัลกอริทึมนะครับ ขอแทรกนิดนึงตะกี้เราจบไปสอน2แกนแล้ว ทีนี้พอดีเห็นน้องที่ทำเพจฝึกทำโจทย์ LeetCode ไปด้วยกันนะครับ ก็ดีใจนะครับ มีคนทำเพจพวกนี้เผยแพร่ LeetCode คือคล้ายๆเว็บไซต์ให้เราไปฝึกเรื่องของการฝึกด้านของอัลกอริทึมนะครับทำให้เราคิดเป็นระบบทำให้เราเขียนโปรแกรมปุ๊บ มันจะคิดสิ่งต่างๆได้ดีนะครับ LEETCODE นะครับ LeetCode ก็ใครที่อยากจะเป็น Programmer แรกๆเราอาจจะฝึกเว็บฝึกแอปนะครับ แต่ท้ายสุดถ้าเกิดเราฝึกของพวกอัลกอริทึมได้นะครับ มันจะทำให้เราคิดได้เร็วออกแบบระบบได้ดี แล้วก็ เหนือคนอื่นได้นะครับก็เห็นน้องเพจทักมาด้วยกันก็ดีครับ ทีนี้นะครับเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3เรื่องของ entrepreneurship มันเกี่ยวเลยล่ะ คือ หลักๆนะครับ ไอตัว entrepreneurship หรือว่าความเป็นผู้ประกอบการเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องมีอยู่ใน CTO มันไม่จำเป็นต้องใช่ว่าจะเป็นอยู่ใน CEO มันเป็นสิ่งที่ควรมีในพนักงานทุกคน มันเป็นสิ่งที่ควรมีในทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของ หน้าที่การงานเลยนะครับคำว่า entrepreneurship เนี่ย หลังๆมานะครับ บริษัทHR พวก Human Resource หรือว่าคนที่เขาจะ recruit พนักงานนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆที่เป็นเหมือนบริษัทลูกของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ที่เป็น HR ที่เขาให้ผมมาเป็นที่ปรึกษานะครับ เขาก็มีแต่ mindset ที่ว่า Programmer หรือว่าทุกๆคนนะครับ ควรจะมี mindset ของคำว่า intrapreneur intrapreneur ก็คือเป็นผู้ประกอบการในบริษัทนั่นเองนะครับ มีความคิด mindset ที่แบบ เป็นผู้ประกอบการนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่า mindset ผู้ประกอบการมีอะไรบ้าง แล้วก็ เป็นมีต้องมี mindset ที่ว่าเป็น full stack เนี่ยเขาเน้นแต่คำว่า full stack เลย คือเขาอยากให้ คนคนหนึ่งนะครับทำได้ทุกอย่าง คือบริษัทใหญ่ๆนะครับเขายัง transform เลย เขามีแนวคิดที่ว่า คนคนหนึ่งอ่ะทำแค่อย่างเดียวมันล้าสมัยไปแล้วมันทำให้บริษัทเขาเติบโตไปได้ช้านะครับเขาก็เลยพยายามจะฝึกทุกคนพยายามให้ช่วยคิดหลักสูตรว่าทำไงก็ได้ให้คนเป็น full stack นะครับ แต่ก็ยากอยู่ในองค์กรระดับแบบใหญ่ๆ แล้วก็แบบโตมาแล้ว แล้วก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงยากนี้นะครับ ทีนี้ entrepreneurship นะครับ เรามาลองหานิยามของคำว่าผู้ประกอบการนะครับ Entrepreneurship นะครับ entrepreneur mindset มันคือ mindset ของการคิดแบบผู้ประกอบการนะครับ เรามาดู ว่าทิป เคล็ดลับดีๆนะครับ ของ Forbes นะครับ ที่ช่วยฝึกให้เราเป็นผู้ประกอบการนะครับ มีอะไรบ้าง 6 ข้อนี่เอง มีแค่ 6 ข้อนะครับ พอดีไปอ่านเจอมาแล้วดีมากเลย โอเคนะครับตะกี้มี2แกนผ่านไปเนอะ Technical ใช่ไหมครับ Product Thinking นะครับ เอาไอ้4 Loop กับ UX UI มาใช้นะครับ ต่อมานะครับ Entrepreneurship เขาบอกว่ามันมี 6 เทคนิคในการฝึกความเป็นผู้ประกอบการที่เราสามารถเริ่มได้เลยนะครับ เรามาลองอ่านให้ฟังกันดูดีกว่าครับ สิ่งแรกนะครับ เราเรียกว่า revisit คิด vision ของเราในทุกๆวัน คือ vision ของตัวเราเองนะครับ ลองคิดดูว่าตัวเราเองมันมี vision อะไร ส่วนใหญ่นะครับ คนเราจะได้ยิน vision ของบริษัทใช่ไหมครับ หรือว่าได้ยิน vision ของหัวหน้า แต่ว่าเราลองกลับมาย้อนถามตัวเองว่าเรามี vision หรือยัง นะครับ โทษทีภาษาอังกฤษภาษาไทยผมอาจจะแบบลืมคำบางอย่างนะครับ ขอหาคำวิสัยทัศน์นะครับ วิสัยทัศน์ vision คือว่าวิสัยทัศน์นะครับ ก็คือเรามีเป้าหมายหรือว่ามีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราวิสัยทัศน์คืออะไร ถ้าเป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรใช่ไหมครับ อย่าง Google ใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นแนวๆว่า don't concept ก็คือทำทุกอย่างทำให้โลกมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ vision ของ Google เดี๋ยวไปพูดมั่วๆขึ้นมา ช่างหัวมันนะครับ <laughs> หลักๆคือ vision เป็นอะไรที่เราคิดใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ ก็คือเช่นสมมุตินะครับ เราตั้งเป้าตอนนี้ ว่าเราอยากที่จะมี ความฝันยังไงในอีก5ปีนะครับ หรือว่า vision ของเราในการที่จะพัฒนาตัวเองในอีก7ปี8ปีนี้เราเป็นยังไง เราอยากจะเป็นใหญ่ที่สุดในบริษัทหรือเปล่า นะครับ หรือว่าเราอยากจะเป็นใหญ่ที่สุดใน แผนกเรา หรือว่าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าเราอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยวันก่อนมีคนมาถามว่า จะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต่างคนนะครับ ต่างก็มีความฝันที่หลากหลาย ฉะนั้นทุกๆวันเรากลับมาทบทวนตัวนี้หรือเปล่านะครับ เรากลับมาทบทวนไอ้ตัวนี้หรือเปล่าว่า เราจะทำยังไงเพื่อให้เราไปถึงจุดๆนั้นได้นะครับ แต่ของ Google นะครับเขาจะมี vision ที่บอกว่า to provide access to the world information in one click เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะครับเข้าถึง ข้อมูลของโลกนี้ด้วยคลิกคลิกเดียว เห็นไหมครับ มันเป็น vision หรือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของ Google นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวผมเองก็คือ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยการศึกษานะครับใครติดตามมาอยู่ก็จะพอฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่า vision นี้ก็ พยายามทบทวนตัวเองนะครับ ว่าปัจจุบันเราทำสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า และไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะ มันตอบโจทย์หรือมันโยงไปอยู่สิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ ทุกวันที่ผ่านไปนะครับ ผมได้เปลี่ยนแปลงอะไรในการศึกษาหรือเปล่า ได้ให้ความรู้คนเพิ่มหรือเปล่า ข้อที่2นะครับในการฝึก mindset ผู้ประกอบการนะครับ put yourself in challenging situation ทำทุกๆวันให้มันมี ท้าทายอยู่สม่ำเสมอ บางคนแบบแต่ละวันมันดู basic basic เราก็เริ่มท้าทายตัวเองนะครับ อย่างเช่นน้องๆที่ผมเห็นนะครับเขาก็มีธุรกิจมีงานประจำเขาก็พยายามที่ทำ side project นะครับท้าทายตัวเองให้ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ทำไอ้ side project นั้นนะมันอาจจะ ก่อให้เกิดธุรกิจของเขาหรือว่ามันอาจจะทำให้เขาได้ความรู้ที่เอาไปต่อยอดได้นะครับ ข้อ 3 นะครับ read on a daily basis อ่านหนังสือเรื่อยๆนะครับ คือ คนคนเรานะครับ มันจะมีความรู้ที่จำกัด อยู่เมื่อเราจบมาปุ๊บ จะเห็นได้ว่าเราก็จะอ่านหนังสือเฉพาะไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับงานของเรานะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนอื่นๆ เราอาจจะละเลยเพิกเฉย เขาบอกว่านะครับ คนที่ประสบความสำเร็จอ่านหนังสือทุกวัน ฉะนั้นอย่างน้อยเราเอาเวลาสัก 30 นาทีนะครับ มาอ่านหนังสืออื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ coding บ้างนะครับ เพื่อจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ รอบๆตัวเรานะครับ เดี๋ยวทุกคนลองดูคำว่า Bloom Taxonomy นะครับ เป็นคำที่ผมอยากให้ ทุกคนได้ยินก่อนจบจริงๆนะครับ Bloom Taxonomy ขอย่อหน้าก่อน ปุ๊บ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 Bloom Taxonomy นะครับ มันคือการเรียนรู้ครับ เห็นไหมครับ มันคือการเรียนรู้ที่ทุกคน ที่อยากจะเรียนรู้ตลอดชีวิตควรจะเรียนรู้ตามพีระมิดนี้ เราลองจินตนาการดูนะครับ ตอนเรียนมหาลัยนะครับ ไอ้ขั้นล่างต่ำสุด ขั้นล่างชั้นล่างสุดนะครับ คือน้อยที่สุดในการเรียนรู้นะครับ คือขั้นต่ำสุดของการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ที่เรียกว่าเราอาจจะจำหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้จริงได้แค่10-20%ถ้าเกิดเราอยู่ขั้นล่างสุด พอเรากระเถิบไปขั้นบนๆเรื่อยๆนะครับ มันจะเรียกได้ว่าความรู้นั้นเราสามารถเอาไปใช้งานจริงได้กี่เปอร์เซ็นต์ จนถึงขั้นสูงสุดก็คือเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานจริง 90-100%เลยโอเคนะครับ สมมุติเราเรียนมหาลัยปุ๊บ เราเรียนวิชาชีวะ เราเรียนฟิสิกส์ เราจำได้นะครับ แต่เราไปทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ ความรู้ที่จำอย่างเดียว ไม่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หรือทำอะไรต่อได้อย่างดีนะครับ understand คือเข้าใจ นอกจากจำปุ๊บ เราเข้าใจด้วย สมมุติเราได้รับการสอนในเรื่องของ HTML เราก็จำแท็กได้แล้ว หลังจากจำแท็กได้ปุ๊บเราก็เข้าใจด้วยว่าไอ้แท็ก HTML ต่างๆนะครับ มันดียังไง ทำไมเราถึงต้องใช้มันเราก็เข้าใจได้ apply นะครับ apply ก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ได้ สมมุติเราอยากจะ ทำแท็กใหม่ๆ ใช่ไหมครับ HTML ใหม่ๆ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ว่า attribute จะต้องมีค่าใหม่ๆ เราอยากจะสร้างแท็กใหม่แทนที่จะมี h1 h2 h3 เราจะมีแท็ก O ขึ้นมา เอาไป apply ได้นะครับ apply เสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นที่ 4 นะครับ analyze analyze ก็คือวิเคราะห์ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ เช่นสมมุติเอาไปทำให้เป็น oak ใส่ attribute ไปใช่ไหมครับ เอาไป apply ได้แล้ว ประยุกต์ใช้ยังไงให้มันดีขึ้น นอกจากเอาไป apply ได้อีก เช่น เปลี่ยนร่างจากแท็กให้กลายเป็น JSON เปลี่ยนร่างจากแท็กให้กลายเป็น YAML YAML ให้ไอ้ XML มันเล็กลง มันใช้งานได้ง่ายขึ้น analyze นะครับ วิเคราะห์ว่าทำไงให้มันดีขึ้น analyze เสร็จแล้วปุ๊บ analyze มันจะอยู่ในขั้นที่วิเคราะห์อยู่เฉยๆนะครับ เช่นเราคิดวิเคราะห์มาปุ๊บอ่ะ JSON เอามาแทน HTML เนี่ยสมมตินะ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ เสร็จปุ๊บ evaluate evaluate ว่า JSON มันเอามาแทน HTML ได้จริงหรือเปล่าลองไปประเมินดูนะครับ ประเมินดู จากนั้นลอง create สร้างสรรค์มันขึ้นมาเลยนะครับ เป็น JSON HTML นะครับ สมมุติก็ให้เห็นตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าการที่เราอยู่ในระดับล่างสุดของการเรียนรู้นะครับ เราเรียนรู้เพิ่มขึ้น มันจะทำให้เรา ประยุกต์ใช้มากขึ้น แล้วก็พยายามเข้าใกล้ในส่วนของ create คือ ที่แชร์ให้ฟังไม่ใช่อะไรครับ ผมเห็นเพจบางเพจนะครับ ก็คือจะแชร์ความรู้แต่กับเรื่องของพวกอ่านหนังสือ อ่านหนังสือมาสอนนะครับ หรือไม่ก็ไปอ่านสิ่งต่างๆ ที่เขามีอยู่แล้วนะครับ มาสอนไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะถ้าเกิดเราอ่านไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราได้มากที่สุดนะครับ เรามากที่สุดเราอาจจะถึงขั้นแค่ analyze นะครับ analyze เอาไปใช้งานหรืออาจจะถึงขั้น evaluate แต่สิ่งที่เราจะไม่มีคือขั้นที่เป็น create นะครับ ฉะนั้นคนที่อยากพัฒนาตัวทุกวัน ผมแนะนำให้เข้าสู่ระดับ create นะครับ พยายามสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมาให้ได้ อย่าไปติดกับดักของขั้น evaluate นะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่สอนให้ฟังเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับขั้นที่ 4 นะครับ ของการเป็นผู้ประกอบการคือแก้ปัญหาจากทุกๆมุม การที่เรามองปัญหาทุกๆมุมนะครับ มันก็จะ ทำให้เกิด เข้าใจในประเด็นปัญหา แล้วก็มองวิเคราะห์ปัญหาได้หลาย ๆ ทางนะครับ ก็จริงๆมันมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆของการวิเคราะห์ปัญหาทุกมุมอยู่นะครับ มีใครพอรู้ไหม มันเรียกว่าอะไรนะ หมวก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 เนอะ Six Thinking Hat นะครับ มองปัญหาจาก มุมของหมวก หกฝั่งนะครับ มองปัญหาของจากมุมของหมวกหกสีผู้ผิด แล้วก็วิเคราะห์ตามสีของหมวกนะครับ เช่นแง่ลบอะไรอย่างนี้นะครับ ศึกษา framework ไม่ถือเป็น create นะครับ ศึกษาคือเหมือนเอามาปุ๊บอาจจะเอาไปใช้นะครับ ใช้ก็อาจจะใช้ถ้าเกิดเอาไป apply เฉยๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะถึงแค่ระดับขั้นที่ 3 จากล่างนะครับ ขั้นถ้าเกิดจะ create คือสร้าง framework ขึ้นมาเองนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าทำไมเราถึงต้องสร้าง framework ขึ้นมาไอ้ framework นั้นนะมันมีอะไรขาดหายหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับ entrepreneur ต่อมานะครับ Always be in motion นะครับ provide value นะครับ คือเมื่อเราวิเคราะห์ไอ้ vision ของเราอยู่ทุกๆวันนะครับ เท่ากับว่าทุกๆวันเราก็จะพยายามที่จะเคลื่อนที่ไม่หยุดนิ่งนะครับ พยายามสรรสร้างคุณค่าสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าต่อเราเองใช่ไหมครับทำอะไรที่มีคุณค่าต่อตัวเอง หรือว่าจะเป็นคุณค่าต่อผู้อื่นทำอะไรให้ผู้อื่นได้รับคุณค่า แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคำว่า value นะครับ คือ value ไอ้คุณค่านั้นน่ะ ทุกวันเรามีคุณค่าหรือเปล่า ถ้าเกิดบางวันเราแบบเราตันๆ เราไปนอนๆเฉยๆ ไม่ได้ทำงาน หรือว่าเราคิดวกวนนะครับ แต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเราทำผิดไป แล้วเราไม่ move on เราไม่ไปข้างหน้าสักที วันก่อนแนะนำน้องคนหนึ่งไปนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมว่าน่าจะเจอในอีกหลายคนนะครับ คือพอน้องเขาผิดหวังกับแบบหัวหน้างานหรือว่าผิดหวังกับระบบบริษัทเก่า เขาก็จะ fail fail ไปนะครับ ถึงกับออกมาอยู่บ้านแล้วก็ไม่ทำไม่ยอมไม่ไปหางานทำอีกประมาณปีหนึ่ง ผมก็เลยบอกน้องว่า อย่าไปยึดติดกับอะไรที่ไม่ดี เราเจอเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาเราวิเคราะห์ก่อน ว่าไอ้สิ่งที่เราโดนกระทำมานะมันเป็นเพราะเราหรือเพราะเขาถ้าเกิดมันเป็นเพราะเขา มันก็ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมมันก็คือมันเป็นเหมือน mindset ของเขาที่มันไม่ตรงกับเรา เราก็แค่แยกทางออกมา แต่ถ้าเกิดมันเป็นเพราะเรา เช่น สมมุติเราทำงานช้า หรือว่าเราทำงานไม่ดีบั๊กเยอะ เราค่อยวิเคราะห์แล้วก็เรียนรู้จากมัน ทุกๆวันที่ผ่านไปหนึ่งถ้าเป็นหลักๆมี3ขั้นตอนเองหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นช่างหัวมันช่างแม่งนะครับ ใช้หลักการช่างแม่งก็คือ ถ้าเกิดไอสิ่งที่มันไม่ดีที่มากระทบเราเป็นเรื่องคนอื่นนะครับ ช่างแม่ง อันที่สองถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของเรานะครับ เราต้องกลับมาวิเคราะห์ทบทวนทำให้ดีขึ้น อย่าผิดซ้ำซากอีกนะครับ ขั้นที่3คือ move on ไม่ว่าจะเจออะไรกับเข้ามาในชีวิต เราลงมือทำอย่างเดียว เราลงมือทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจคนอื่นนะครับ หลักการ move on 3 step ทีนี้เรื่องที่4นะครับ ก็ตะกี้เรื่อง entrepreneur mindset จบแล้วนะครับ ก็แกนที่4นะครับ ของ Programmer มันก็ไม่รู้เกี่ยวกับ Programmer หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็นแกนที่4ที่ทุกคนควรมี CTO ควรมีนะครับ คือ Self and Company Improvement นะครับ Self and Company Improvement ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พัฒนาตัวเอง ปัจจุบันถ้าเกิดเราคิดว่าเราขาดอะไรอ่ะเรารู้ตัวหรือเปล่าว่าเราขาดสิ่งไหนอยู่นะครับ เมื่อ5ปีที่แล้วที่ผมสอนคอร์สแรกนะครับ ผมก็ลิ้นพันกันนะครับน้องๆที่มหาลัยก็จะรีวิวมาว่าพี่ที่เป็นวิทยากรนะครับเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับหลังจากนั้นมานะครับผมใช้เวลาในการฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากการพูดมันเป็น skill ที่เราไม่ถนัด เนี่ยไอการพูดเนี่ยเป็นความสามารถที่ไม่ถนัดจริงๆนะครับ ผมต้องฝึกประมาณ2ปีกว่าจะพูดได้ เท่านี้ นี่คือดีสุดแล้วนะครับฝึกมา2ปีเต็มๆ3ปีเต็มๆนะครับเพื่อที่จะได้ระดับนี้ Self Development เรารู้เสมอว่าสิ่งไหนที่เราไม่ถนัด เมื่อก่อนเราใจร้อนนะครับเราจะแก้ยังไงเมื่อก่อนเราคิดว่าตัวเองเก่งนะครับเราจะแก้ยังไง ก็พยายามตระหนักตัวเองอยู่สม่ำเสมอ Self Improvement ไปละ Company Improvement นะครับ บริษัทเราจะพัฒนาอะไรให้บริษัทนะครับไม่ว่าจะพัฒนาอะไรให้หัวหน้างาน พัฒนาอะไรให้ทีมงาน นะครับ เรามี step หรือยังที่เราคิด เป็นลำดับขั้น1 2 3 4 5ว่าเราจะทำอะไรให้บริษัท ทำอะไรให้กับทีมงานเพื่อให้หน่วยงานนี้ของเราอ่ะมันพัฒนาได้ดี ยิ่งขึ้นเรื่อยๆก็ นี่นะครับเป็นแค่4แกนง่ายๆที่ นอกเหนือจาก Technical นะครับที่สอนว่าเราควรรู้อะไรบ้างนะครับก็ Technical นะครับ Product Thinking Entrepreneurship นะครับแล้วก็ Self and Company Improvement นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับรีบส่งไว้อีก1นาทีเราจะจากกันแล้วก็ หลังจากนี้อีกไม่เกิน15นาทีนะครับผมจะโพสต์หนึ่งที่เพจ เอาไว้ แจกคอร์ส Startup CTO นะครับไปลงทะเบียนกันได้แจกคอร์ส Startup CTO นะครับ1วันเต็มนะครับ จากราคา 2,900 บาทนะครับเหลือ0บาทก็ อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ refresh หน้าจอไว้นะครับ มาตอบคำถามกันทางบ้านเลยเดียวครับไม่มีนะครับไม่มีคำตอบนะครับ มีน้องๆนะครับบอกว่าดีใจนะครับที่ มีพี่โอมาแอบดูด้วยน้องๆน้องจดมาให้นะครับ น้องจดสรุปมาให้นะครับสุดยอดมากนะครับ ฝึกทำโจทย์LeetCode ไปด้วยกัน นี่นะครับเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ที่ดีนะครับคือ พยายามเราเรียนรู้ปุ๊บเราจดมาแล้วก็แบ่งปันเพื่อนฝูงนะครับมันจะทำให้เราฝึกจดฝึกการคิดวิเคราะห์แล้วก็สามารถเอามาแชร์ความรู้ให้ทุกคนนะครับสามารถ เรียนรู้พร้อมๆกันได้นะครับ ก็สวัสดีครับคุณแพทริเซียนะครับก็เป็น คนที่ติดตามมานานนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ไม่มีคำถามอะไรเลยนะครับ ไม่มีคำถามอะไรเลยนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ